สวัสดีครับ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ Nava DIY ครับ เมื่อเอ่ยถึงสมุนไพรที่มีรสชาติขมปี๋ บอระเพ็ดอาจจะถูกนึกถึงเป็นอันดับต้นๆ แต่ในความขมกับซ่อนคุณค่าและประโยชน์ในการรักษาโรคไว้อย่างมากมาย คนโบราณใช้บอระเพ็ดในการรักษาโรคอะไรกันบ้าง บอระเพ็ดมีถิ่นกำเนิดมาจากที่ไหน รวบรวมวิธีการรักษาโรคสูตรโบราณจากการใช้บอระเพ็ด วิธีการลดไข้โดยใช้บอระเพ็ดทำอย่างไร หรือหากท่านมีปัญหาเกี่ยวกับการเบื่ออาหาร การบำรุงกำลัง การรักษาโรคผิวหนัง การลดน้ำตาลในเลือด รวมถึงการใช้บอระเพ็ดกับสัตว์เลี้ยงหรือว่าพืช ประโยชน์อย่างน่าอัศจรรย์ รู้แล้วจะต้องว้าวอย่างแน่นอน หากท่านเข้ามาชมคลิปนี้เป็นครั้งแรก อย่าลืมกดติดตามด้วยนะครับคำโบราณที่ว่าหวานเป็นลมขมเป็นยา เป็นความจริงที่เถียงได้ยากครับ ดูอย่างเช่นบอระเพ็ดสมุนไพรรสชาติขมปีชนิดนี้ ที่ข้างในมีดีอยู่เยอะแยะ มาลองทำความรู้จักกับสรรพคุณของบอระเพ็ดกัน แล้วจะทราบว่าถึงแม้ว่าจะมียาแผนปัจจุบัน แต่มีคนอยู่ไม่น้อยครับ ที่ยังชื่นชอบและใช้บอระเพ็ดในการรักษาอาการเจ็บป่วยต่างๆผิวบอระเพ็ดเป็นสีน้ำตาล เนื้อในมีสีเทาแกมเหลือง เถามีลักษณะกลม ผิวเปลือกขรุขระ เป็นปุ่มกระจายไปทั่ว และเมื่อแก่ก็จะเห็นปุ่มเหล่านั้นมีความหนาแน่นและชัดเจนมาก บอระเพ็ดเป็นพืชที่มีถิ่นกำเนิดในป่าดิบแล้งและเบญจพรรณ ในแถบเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ พบมากในประเทศไทย พม่า ลาว กัมพูชาเป็นต้น รวมถึงบางประเทศในเอเชียใต้ เช่น อินเดียและศรีลังกา สำหรับประเทศไทย บอระเพ็ดนับว่าเป็นพืชที่รู้จักและคุ้นเคยกันมาช้านาน เพราะคนไทยในสมัยก่อนได้นำเอาบอระเพ็ดมาใช้เป็นสมุนไพรในการรักษาอาการป่วยต่างๆ เช่น ช่วยในการลดไข้ บำรุงกำลัง บำรุงธาตุ ช่วยในการเจริญอาหาร เรามาดูที่ข้อแรกกันเลยครับ ช่วยในการแก้ไข้ เถาบอระเพ็ดจะมีรสชาติขมจัด สรรพคุณช่วยแก้ไข้ทุกชนิด โดยใช้เถาแก่สดหรือว่าต้นสด 2 คืบครึ่ง ประมาณ 30-40 กรัม นำมาตำผสมน้ำเล็กน้อย แล้วคั้นเอาแต่น้ำมาดื่มหรือว่าต้มกับน้ำโดยใช้น้ำ3ส่วน เคี่ยวให้เหลือ1ส่วน ดื่มเป็นยาขมวันละ2ครั้ง ก่อนอาหารเช้าเย็น หรือว่าเวลามีอาการ ข้อที่ 2 ช่วยในการเจริญอาหาร แก้เบื่ออาหาร ใช้เถาแก่สดหรือว่าต้นสด 2 ครืบครึ่ง ประมาณ 30-40 กรัม ตำแล้วคั้นเอาแต่น้ำมาดื่ม หรือต้มกับน้ำ โดยใช้น้ำ3ส่วนเคี่ยวให้เหลือ1ส่วน ดื่มเป็นยาขมวันละ2ครั้ง ก่อนอาหารเช้าและเย็น หรือเวลามีอาการ หรือบดเป็นผงทำเป็นลูกกลอน รับประทานวันละ2ครั้ง ก่อนอาหารเช้าและเย็น ข้อที่ 3 ช่วยในการบำรุงกำลัง ต้นบอระเพ็ดสามารถนำมาต้ม เป็นยาขมดื่มบำรุงกำลังได้ ช่วยในการบำรุงธาตุได้ โดยใช้ต้นบอระเพ็ดล้างน้ำให้สะอาดครับ ประมาณ2 ครืบครึ่ง ตำให้แหลก แล้วนำมาคั้นเอาแต่น้ำไปดื่มช่วยในการบำรุงกำลัง หรือว่าจะต้มตำรับเดียวกับยาลดไข้ก็ใช้ได้เช่นกันครับ ข้อที่ 4 ช่วยในการรักษาโรคผิวหนัง ใบบอระเพ็ดจะมีสารที่ช่วยในการรักษาโรคผิวหนัง โดยเฉพาะอาการผดผื่นคัน โดยนำเอาใบบอระเพ็ดมาล้างน้ำให้สะอาด ตำให้ละเอียดจากนั้นนำมาพอกตามจุดที่มีอาการผดผื่นคัน หรือบริเวณผิวหนังที่มีการอักเสบ เพราะสารในใบบอระเพ็ดจะมีฤทธิ์ในการต้านการอักเสบได้ ข้อที่ 5 แก้ฝี แก้ฟกช้ำ โดยใช้ใบบอระเพ็ดเช่นกันตำให้ละเอียด แล้วมาพอกฝี หรือแก้ฟกช้ำตามส่วนต่างๆของร่างกาย ข้อที่ 6 บอระเพ็ดเป็นยาอายุวัฒนะ ส่วนทั้ง 5 ของบอระเพ็ดประกอบด้วย ราก ต้น ใบ ดอก ผล นำมาปรุงเป็นยาอายุวัฒนะได้ ซึ่งจะช่วยในการแก้อาการปวดเมื่อย แก้ไข้ ปวดศีรษะ รักษาฟัน รักษาริดสีดวงทวาร ช่วยทำให้เจริญอาหาร แก้ฝี แก้อาการร้อนใน ช่วยลดความร้อน แก้เสมหะ บำรุงเลือดลม แก้ไข้จับสั่น เป็นต้น ข้อที่ 7 ช่วยลดน้ำตาลในเลือด ผลจากการศึกษาจากคณะแพทยศาสตร์ มหาวิทยาลัยมหิดล พบว่าบอระเพ็ดสามารถลดระดับน้ำตาลในเลือดของผู้ป่วยที่มีภาวะอ้วนลงพุงได้อย่างมีนัยสำคัญ เมื่อเปรียบเทียบกับระดับน้ำตาลในเลือดของกลุ่มทดลองก่อนรับประทานบอระเพ็ด แต่ทว่าต้องศึกษาลึกลงไปเพื่อเพิ่มความชัดเจนมากขึ้น ไม่เพียงเท่านั้นครับ น้ำสกัดหรือว่าน้ำต้มจากบอระเพ็ดสามารถนำไปฉีดพ่นกำจัดและป้องกันหนอนแมลงศัตรูพืช อาทิเช่น หนอนใยผัก และเพลี้ยต่างๆได้เป็นอย่างดี ส่วนใบของบอระเพ็ดก็สามารถใช้ผสมในอาหารสัตว์ หรือให้สัตว์กินโดยตรง เพื่อให้สัตว์มีร่างกายที่แข็งแรง และรักษาโรคในสัตว์ ทั้งโค กระบือ สุกร ไก่ และอื่นๆ ซึ่งชาวบ้านนิยมให้ไก่ชนกินในระยะก่อนออกชน อย่างไรก็ตามครับ โรงพยาบาลเจ้าพระยาอภัยภูเบศรฝากเตือนเอาไว้ว่า ในบรรดาสมุนไพรที่มีรสชาติขมจัดอย่างเช่น บอระเพ็ด ชิงช้าชารี หรือแม้แต่ใบย่านาง หากรับประทานในปริมาณที่มาก ติดต่อกันเป็นเวลานานๆ ก็อาจจะทำให้เกิดความผิดปกติของตับได้ ที่สำคัญ หากใช้แล้วเกิดอาการมือเท้าเย็น แขนขาหมดเรี่ยวหมดแรง ตาเหลือง ให้หยุดรับประทานทันทีครับ รวมทั้งผู้ป่วยที่มีอาการการทำงานของตับและไตผิดปกติ หญิงตั้งครรภ์ หญิงที่กำลังให้นมบุตรก็ไม่ควรจะใช้เช่นเดียวกันครับ และทั้งหมดนี้ก็คือเรื่องราวดีๆ ที่เรานำมาฝากท่านในวันนี้ ก่อนจากกันบอกเราหน่อยว่าข้างๆบ้านท่าน มีต้นบอระเพ็ดขึ้นอยู่บ้างหรือเปล่านะครับ หรือว่าเคยนำเอาบอระเพ็ดมาใช้ประโยชน์อะไรกันบ้าง อย่าลืมคอมเมนต์บอกกันไว้ใต้คลิป และหากท่านเป็นคนหนึ่งที่รักสุขภาพ แล้วก็ชอบเรื่องราวที่เป็นประโยชน์แบบนี้ อย่าลืมกดติดตามไว้นะครับ และยังมีเรื่องราวดีๆอีกมากมายมาฝากท่านทุกวัน สำหรับวันนี้Nava DIY ลาท่านผู้ชมไปก่อนครับ แล้วเรากลับมาพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ